ผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนที่อายุน้อยกว่า เช่นกรณีของเปาโลและลูกในความเชื่อของเขาทิโมธี ขณะที่เปาโลปลูกคริสตจักรรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เขาตระหนักว่าเขาต้องการคนที่น่าเชื่อถือเพื่อดำเนินการต่อไปหลังจากที่เขาเสียชีวิต เปาโลเลือกศิษย์หนุ่มที่กระตือรือร้นชื่อทิโมธี ทิโมธีหมายถึงเคารพพระเจ้า บทเรียนที่เจ็บปวดมักเป็นประตูสู่โอกาสใหม่ๆ หลังจากที่เปาโลมีประสบการณ์ที่ผิดหวังกับยอห์น มาระโก เปาโลก็ได้พบกับทิโมธีคนหนุ่มผู้กระตือรือร้นอีกคนหนึ่งมาเป็นผู้ช่วยของเขา ยอห์น มาระโกอาจจะทนบุคลิกภาพอันเข้มงวดของเปาโลไม่ได้ และทิโมธีก็อาจจะพบปัญหาเดียวกันนี้ได้โดยง่าย แต่ดูเหมือนว่าเปาโลได้เรียนรู้เรื่องความอดทนจากบารนาบัสเพื่อนเก่าของเขาและนำมาใช้กับทิโมธี ทิโมธีเป็นคริสเตียนหลังจากที่เปาโลเดินทางไปประกาศที่เมืองลิสตาในการเดินทางประกาศครั้งแรกของเขา แม่และยายของทิโมธีได้อบรมเขาตามแบบยิวให้รู้พระคัมภีร์อย่างดี เมื่อเปาโลมาเยี่ยมลิสตาครั้งที่สอง ทิโมธีได้กลายมาเป็นสาวกของพระเยซูที่ได้รับความเคารพนับถือ เขามิได้ลังเลที่จะร่วมเดินทางกับเปาโลและศิลาส การที่เขาเต็มใจเข้าสุนัตแสดงถึงการอุทิศตนของเขาอย่างชัดเจน เพราะว่าพื้นเพของทิโมธีที่มีเชื้อสายของกรีกกับยิวผสมกันอาจสร้างปัญหาในการเดินทางไปประกาศได้ เพราะผู้ฟังหลายคนเป็นชาวยิวซึ่งเคร่งครัดในขนบธรรมเนียมประเพณี การที่ทิโมธียอมตนเข้าสุนัตช่วยหลีกเลี่ยงมิให้เกิดปัญหาขึ้นมา ภาพสุดท้ายของทิโมธีเห็นได้จากจดหมายส่วนตัวในพระคัมภีร์ใหม่ คือ1และ2ทิโมธี ในจดหมายทั้งสองฉบับนั้น เปาโลผู้ชราภาพใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว แต่ความปรารถนาที่จะทำพันธกิจต่อไปยังลุกโชติช่วงอยู่ เปาโลเขียนจดหมายทั้งสองฉบับนี้ถึงเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่ง พวกเขาเดินทางด้วยกัน ทนทุกข์ด้วยกัน ร้องไห้และหัวเราะด้วยกัน พวกเขาร่วมชื่นชมยินดีอย่างที่สุดเมื่อได้เห็นคนต้อนรับข่าวประเสริฐ และร่วมทุกข์ใจแสนสาหัสเมื่อได้เห็นคนปฏิเสธและบิดเบือนข่าวประเสริฐ เปาโลทิ้งทิโมธีไว้ที่เอเฟซัสให้ช่วยดูแลคริสตจักรที่นั่น เปาโลเขียนจดหมายเพื่อหนุนใจและให้คำแนะนำที่จำเป็นกับทิโมธี จดหมายเหล่านี้หนุนใจและช่วยเหลือทิโมธีตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้